สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับผมกับบ่าวพรชัยเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวพรชัยก็ได้ทำการปลูกแฟงครับปลูกแฟง จะปลูกแฟงแก่ขายครับผม พันธุ์งาช้างครับผม พันธุ์งาช้างครับผมเห็นบ่ครับ บ่าวพรชัยได้ วางระบบน้ำหยดคุ้มพยางเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวางท่อระบบน้ำหยดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ พนักงานหรือว่าทีมงานเฮา กำลังจะปลูกนะครับเนาะ นี่คือต้นกล้าเขาครับผม ที่เอาออกจากถาดเพื่อจะลงหลุมครับผม เห็นบ่ครับนี่ว่างไว้เป็นแถวเลยนะครับ คนกับปลูกกับปลูกตามหลังครับผม ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ครับเมื่อวานฝนตกครับผมปลูกมาแล้วก็เลย ปลูกมือนี้ต่อครับเหลืออยู่น้อยเดียวครับนี่ก็จะแล้วแหละครับผมนี่ เหลืออยู่นิดเดียวครับ ปลูกหลายครับผมแฟงแก่พันงาช้างครับเฉพาะล็อกนี้ครับผม ในฤดูกาลนี้ก็คงจะปลูกห้าสิบไร่แหละครับผม ห้าสิบไร่ครับ สำหรับปลูกแฟงแก่ในฤดูกาลนี้ครับผม ตรงนี้สวนนี้แปลงนี้ปลูกพันงาช้างนะครับผม อีกแปลงหนึ่งล็อกหนึ่งก็จะปลูกพันจอมทัพครับผม สรุปในฤดูกาลนี้บ่าวพรชัยปลูกห้าสิบไร่ครับผม สำหรับแฟงครับผม จัดหล่องระบบหล่องอย่างสวยงามครับผมนี่พนักงานทีมงานเรากำลังปลูกครับเหลืออีก สี่หาแถวก็คงจะเสร็จคงจะแล้วครับ ในการปลูกแฟงมือนี้ครับผม ตอนนี้คนงานกำลังทำการปลูกครับผม เนี่ยครับบ่าวพรชัยกับมาถ่ายให้เบิ่งเป็นขั้นตอนไปครับผมว่า เห็น เอฟ ซี บอกว่าปลูกแฟงปลูกหยังลง YouTube ให้เบิ่งได้เด้อซั่น บ่าวพรชัยก็มาลงให้เบิ่งเห็นบ่ครับนี่คือต้นกล้าเฮาครับนี่ ต้นกล้าที่เราจะปลูกเอาเฉพาะต้นที่สมบูรณ์ครับผมเห็นบ่ครับนี่ เอาเฉพาะต้นที่สมบูรณ์ครับบ่สมบูรณ์เฮาบ่ลงครับ อันนี้คือซักหลุมไว้ครับผมนี่ซักหลุมเพื่อเอาต้นกล้าลงครับผม เอาต้นกล้าลงเฮาก็เอาดินใส่น้อยหนึ่งครับผม เวลาปลูกเขาจะบ่ได้ลอยครับ เห็นบ่ครับ ซักหลุมไว้ทีมงานก็วางต้นกล้าไว้ครับผมนี่ เอาต้นกล้าลงค่ะดิน ใส่เสียครับ เมื่อกี้มือเขาก็งามครับผม นี่คือการปลูกครับ เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ครับนี่ เนี่ยครับเขาจะดึงออกมาเป็นเบาเสียเขาก็ลงหลุมเลยครับเพราะว่าหลุมนี่ซัก เอาไม้ทิ่มหลุมไว้แล้วครับผม เขาก็จะปลูกบ่ครับ ปลูกง่ายครับผมนี่ เห็นบ่ นี่คือหลุมเขาเอาไม้ทิ่มไว้เป็นเบ้าเป็นเบ้าครับ เขาก็ลงเบาพอดีปั๊บสิครับเห็นบ่ครับ นี่คือในการปลูกแบบระบบเพาะกล้านะครับเนาะ ต้นเขาก็จะสม่ำเสมอเห็นบ่ครับผมต้นกล้าจะเสมอครับ บ่ต้องย่านว่าบ่ขึ้นครับปลูกหลุมละหนึ่งต้นนะครับผม เห็นบ่ครับหลุมละหนึ่งต้น เนี่ยครับคือบ่าวพรชัยผ้าเฮ็ดให้เบิ่งเห็นบ่ครับ ปลูกหลุมละหนึ่งต้นครับ เนี่ยครับ สวยงามครับ ต้นกล้าเขาจะพอดีครับผมเห็นบ่ ต้นจะงามลายๆกันเลยครับเห็นบ่เนี่ย เราจะเลือกต้นกล้าเฉพาะต้นที่สวยมาลงปลูกนะครับ บ่าวพรชัยปลูกข้างเม็ดหนึ่งนะครับเด้อ ห่างหนึ่งเม็ดครับเฉพาะพันงาช้างครับผม พอเขาเป็นแฟงพันใหญ่ลูกใหญ่ครับเราเน้นลูกใหญ่ครับ เน้นลูกใหญ่ เห็นบ่ครับ บ่าวพรชัยเน้นลูกใหญ่อย่างเดียวครับ เน้นลูกใหญ่แบบเอาคุณภาพครับ ครับผมปลูกแฟงครับผม ฟักทองกับปลูกนะครับเด้อบนว่าปลูกแต่แฟงนะครับฟักทองบ่าวพรชัยกับปลูก เห็นบ่ครับนี่ ตอนนี้บ่าวพรชัยต้องถือกล่องก็เลย เฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งปลูกบ่ยากครับเห็นบ่ครับ พนักงานกำลังปลูกครับผม เฮ็ดบ่ยากหรอกครับนี่ปลูกมาเรียบร้อยหมดแล้วครับผมเห็นบ่ครับนี่ คือเราได้ทำการปลูกที่เรียบร้อย อีกประมาณจัก บ่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับเนาะ ก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างครับผม <coughs> ก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างงามครับ นี่ครับขึ้นทุกต้นครับไม่ต้องยานว่าบ่ขึ้นเพราะเราเพาะกล้าเราไม่ได้ปลูกเม็ดครับ ถ้าปลูกเม็ดมันจะบ่เสมอเด้อครับ เอฟ ซี บ่าวพรชัยครับ ถ้าปลูกต้นจะเห็นทุกต้นสิละครับ เห็นบ่ครับบ่าวพรชัยยกร่องสวยงามบ่ครับ งามเนาะ ร่องระหว่างยอดนี่หกเมตรนะครับเด้อห่างหกเมตรครับ ร่องหกเมตรเลยครับผมปลูกตัวนี้ครับ เป็นพื้นที่ดินทรายครับ เหมาะสำหรับฤดูกาลหน้าฝนครับผม จะดีมาก ในการเพาะปลูกพืชล้มลุกครับผม ถ้าเป็นดินเหนียวบ่โอเคครับรากเขาบ่เดินครับผมบ่ดีคือดินทราย เฮ็ดก็เฮ็ดยากครับผมดินเหนียว ดินทรายจะเฮ็ดง่ายครับผม จะง่ายในการเพาะปลูก ในการดูแลเนาะครับเนาะ หลังจากปลูกเรียบร้อยขึ้นมางามก้อนเขาสิล้มพุ่มบ่าวพรชัยก็สิขี้ไก่มาโรยน้ำข้างๆร่องนี่แหละครับผม โรยน้ำข้างๆร่อง โรยเรียบร้อยแล้วบ่าวพรชัยก็จะเอารถไถไถกบครับ ไถกบเลยครับผมติดตีนพยางไปนะครับ ไถกบติดตีนพยางนี่ครับ แล้วเขาจะงามครับผม บ่ต้องย่านครับเฮาเฮ็ดตามหลักการ บ่ต้องย่านว่าบ่งามครับผมงามแน่นอนครับ ถ้าเฮ็ดคือบ่าวพรชัยนะครับเด้อถ้าเฮาไปปลูก เม็ดเขาจะบ่เสมอครับเห็นบ่ปลูกต้นเห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่บ่าวพรชัยปลูกขึ้นเบิ่งครับ จะงามครับผม เห็นบ่ครับ พนักงานถอดออกจาก จากถาดเพาะครับผมเห็นไหมครับ นี่คือต้นกล้าที่สมบูรณ์ ที่เอาว่างไว้ตามร่องที่เราจะปลูกนะครับ คนปลูกก็ปลูกคนถอดก็ถอดครับ จะเร็วในการปลูกครับผม ตอนนี้กำลังปลูกครับนี่คือต้นกล้าครับผม นี่คือต้นกล้าเราจะเลือกเอาเฉพาะต้นกล้าที่สมบูรณ์ครับต้นบ่สมบูรณ์ห้ามบ่ลงครับผม จะไม่เอาลงในหลุมเด็ดขาดครับเลือกเอาเฉพาะต้นที่ สมบูรณ์ที่สวยที่งามนะครับ ที่จะเอาลง ปลูกในวันนี้ครับผม เดี๋ยวบ่าวพรชัยสิมาทายให้เบิ่งเป็นช็อตๆเด้อครับผม เนี่ยบ่าวพรชัยยกล่องครับยกล่องก็ใส่รถเอาครับผม ว่างสายน้ำหยดไปพร้อมคุ้มพยางไปพร้อมครับผมเรียบร้อยเลยครับผม จะไว้ในการ คุ้มผาว่างสายเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ สวยงามครับผม บ่าวพรชัยยกล่องไว้ย่างสวยย่างงามคนล่องหกเมตรครับผม กว้างหกเมตร ก่อนจะไถก่อนจะคุ้มพยางเขาก็โรยขี้ไก่กันครับผมโรยขี้ไก่แกบคือกันละครับผม กับปลูกฟักทองครับเหมือนกันลักษณะเดียวกันครับ แบบเดียวกันครับผมดูแลกับบ่แตกต่างกันคือกันครับ กับปลูกฟักทองการใช้ยุงใช้ยาก็ตัวเดียวกัน กับปลูกฟักทองปลูกแตงโมนี่แหละครับผมไม่มีอย่างแตกต่างหรอกครับ เพียงแต่เราพลิกแพลงการใช้การทำแค่นั้นเองครับผม สวยงามครับ บ่าวพรชัยได้คุ้มไปที่เรียบร้อยอย่างสวยอย่างงามครับ พร้อมที่จะปลูกครับผม สวยงามมากครับ พร้อมที่จะปลูกมื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นแซมแซะแซมแซะอยู่นี่แหละครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเมืองเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากจะปลูกฟักทองนะครับเด้อ อยากจะปลูกฟักทองหรือปลูกแฟงกะกิ่งกลางโทรมาคุยกับบ่าวพรชัยได้ครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก แปด สี่ หก เจ็ด เก้า ห้า ครับผม โทรมาคุยกันได้มาปรึกษากันได้ครับผม สนใจอยากจะปลูกฟักทองสนใจอยากจะปลูกแฟงเนาะครับเนาะ ก็โทรมาปรึกษามาคุยกันก่อนครับก่อนจะปลูกเนาะว่าเฮ็ดแบบใดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับผมบ่าวพรชัยฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ ให้นำเด้อครับผมเดี๋ยวบ่าวพรชัยสิมาลงให้เบิ่ง เป็นระยะระยะ หลังจากปลูกไปแล้วเดี๋ยวบ่าวพรชัยลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ปลูกไปก่อนครับเพราะว่า พ่อขึ้นมากำลังงามเดี๋ยวบ่าวพรชัยสิถ่ายเบิ่งเป็นช็อตๆครับผม หลังจากมื้อนี้เฮาเลยปลูกและร่องห่างๆสิครับ และยอดเขาจะชนกันไหมครับบ่ต้องย่านว่ายอดบ่ชนครับถึงกันหมดครับยอดแฟง ยาวมากครับจะแตกแขนงหลายครับผม ลูกจะดกมากครับลูกจะดกลูกจะใหญ่เฮาเน้นลูกใหญ่เนาะครับ เลยทำร่องห่างครับเน้นลูกใหญ่ครับ เน้นลูกใหญ่ลูกสวยครับผมและเห็ดหล่องห้างครับผม มาทดสอบการปลูกแฟง ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วครับผมว่าจะเป็นจังไดครับ จะออกมาดีบ่ครับเดี๋ยวคอยเบิ่งผลงานเก่าเนาะครับเนาะ นับตั้งแต่มือปลูกจนกระทั่งมือเก็บเกี่ยวครับ ว่าเขาจะออกมาสมบูรณ์ออกมาดีขนาดไหนครับผม เดี๋ยวคอยเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรชัยขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้กันเด้อครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอ เอฟ ซี ของบ่าวพรชัย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอคำว่า สวัสดีครับผม